เอาละครับมาต่อกันเหมือนเดิมนะครับจากที่เราตีไข่เสร็จไปแล้วใช่ไหมครับนี่ครับนี่ครับตีไข่เสร็จไปแล้วนะครับก็โอ้โหโจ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 โอ้โจเมโจเมโจ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ โอเคนะครับผมว่าวางไว้ที่เขียงเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้วครับ แล้วก็ผมจะหาจานสักจานหนึ่งแล้วกันนะคะ ครับได้จานนี้ใหญ่ไป อีกจานหนึ่งนะครับเทใส่ กับไข่นะคะที่เราตีไว้เมื่อตะกี้นะคะ นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นทุกคนจะสังเกตเห็นมดเดินนะครับซึ่ง มันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่มันเป็น happy slow life ของพวกนั้นนะคะ ก็เทไข่ลงมาเลย เทไข่ลงมาในจานแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ถามว่าพ่อแม่ผมจะว่าไหมไม่ว่าครับเพราะตอนนี้ พวกท่านเขาไปนี่ครับตลาดครับโอ้มืด โอเคผมจะวางให้ ดู happy slow life ต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับนี่ได้แบบนี้มาเสร็จแล้วเพื่อความมั่นใจว่ามันแหลกเหลวจริงๆแล้วเราก็ตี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 มันหน่อยๆอีกนิดนึง แล้วก็ซ่อมขึ้นเลยครับ ซ่อมขึ้นจากนั้น ด้วยความว่าเอาอันนี้ออกมาครับ แล้วก็ชุบลงไป โอเคให้ขนมปังอยู่กับไข่สักนิดหนึ่ง ขอเวลาสัก 3-5 นาทีได้ไหม โอเคนะครับก็ part นี้ก็ต้องจบไปอย่างน่าเสียดายอีกแล้วนะครับก็เจอกัน part หน้าครับ